ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องการเมืองนะคะก็เข้มข้นด้วยกกต.เองก็ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วปรากฏว่าพรรคก้าวไกลค่ะนำอันดับหนึ่งกวาดสสไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
ครับ อืม คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมีการที่มีการนำเสนอเนี่ยเป็นการประกาศอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่วันที่สิบสี่
อืม ค่ะ อ่า
พฤษภาคม แต่ณวันนี้ประกาศเป็นทางการเรียบร้อยครับ
ค่ะ ใช่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เองประกาศข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนที่ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคเนี่ยได้รับนะคะจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมมีดังนี้ค่ะข้อมูลนะคะสำหรับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีสองแบบก็คือแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ
อืม
ปรากฏว่านะคะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีทั้งหมดเนี่ยแบบแบ่งเขตนะคะ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองพัน
อ่า ห้าสิบสองล้าน
ห้าสิบสองล้าน ห้าสิบสองล้านแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบค่ะ
คือเท่ากันทั้งแบ่งเขตและก็บัญชีรายชื่อ
เท่ากันเลย ใช่ส่วนจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะคะก็เท่ากันเหมือนกันเอาไม่เท่าสิลดลงมาสำหรับบัญชีรายชื่อแต่ถ้าแบบแบ่งเขตเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม
แบบบัญชีรายชื่อน้อยกว่านิดหน่อยค่ะ สามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่
ต่างกันเก้าคน
เก้า คนเท่านั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบแบ่งเขตอยู่ที่
อืม
เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่ากันเลยนะคุณ
อืม
แบบบัญชีรายชื่อก็เท่ากันเลยนะคะเปอร์เซ็นต์เท่ากันทีนี้มาดูบัตรดีหน่อยบัตรดีก็เอ่อบัตรดีเนี่ยถ้าเป็นแบบแบ่งเขตนะคะจะอยู่ที่
อืม
สามสิบเจ็ดล้านแสนเก้าหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ
อืม
ส่วนแบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่ สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก จะเยอะกว่า
อืม
เยอะกว่าแบบแบ่งเขตส่วนบัตรเสียปรากฏว่าบัตรเสียเนี่ยแบบแบ่งเขตมีน้อยกว่าค่ะล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าส่วนบัญชีรายชื่อมีมากกว่าค่ะล้านห้าแสนเก้าพันแปดร้อยสามสิบหกค่ะ
อืม
ส่วนบัตรที่ไม่เลือกมีเหมือนกันนะ
อืม
นี่ครึ่งครึ่งเลยนะคะเทียบกันได้เลยแบบแบ่งเขตมีแบบไม่เลือกด้วยนะ แปดแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบห้า
คือไม่อยากไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ
ส่วน เออไม่รู้จะเลือกใครก็ลังเลลังเลอ่ะไม่เลือกดีกว่าอ่ะก็เป็นจุดประสงค์ของท่านท่านก็เลือกไปแบบนั้น
อืม ถูกต้อง
ส่วนบัญชีรายชื่อนะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยสาม ค่ะบัตรดีถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะจะน้อยกว่าบัตรดีของบัญชีรายชื่อแบบแบ่งเขตอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนบัตรเสียอยู่ที่ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแบ่งเขตนะถ้าบัญชีรายชื่ออยู่ที่ สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ บัตรที่ไม่เลือกล่ะอยู่ที่ถ้าเป็นแบบแบ่งเขตอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบัญชีรายชื่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสอง สองเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้เป็นภาพรวมนะ
อืม ทั้งนี้นะฮะกรณีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะครับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเนี่ยไม่เท่ากันเกิดจากอะไรเกิดจากกรณีเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไงที่คนมาเลือกแล้วมันจะไม่เท่ากันเพราะคนมาแล้วก็เลือกทีเดียว
อืม อืม ค่ะ
เกิดจากกรณีผู้มาแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตไปเพียงประเภทเดียวแล้วไปลงคะแนนโดยไม่รับบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเป็นต้นนะฮะ
อืม
คือมาแบ่งเขตก็คือจะเลือกคนที่ทำงานในพื้นที่ของท่านเนี่ยแต่ไม่รับแบบบัญชีรายชื่อเป็นต้นนะครับซึ่งที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้ก็คือเก้าคนคือมีการแตกต่างกันประมาณเก้าคนนะครับและก็ผลจากการนับคะแนนนะครับอันนี้นะฮะซึ่งผลจากการนับคะแนนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยได้สสหนึ่งร้อยสิบสองคนนะครับพรรคก้าวไกลได้สสหนึ่งร้อยสิบสองคนนะครับพรรคภูมิใจไทยได้สสหกสิบแปดคนพรรคพลังประชารัฐได้สสสามสิบเก้าคนพรรครวมไทยสร้างชาติได้สสยี่สิบสามคนพรรคประชาธิปัตย์ได้สสยี่สิบสองคนพรรคชาติไทยพัฒนาได้สสเก้าคนพรรคประชาชาติได้สสเจ็ดคนพรรคไทยสร้างไทยได้สสห้าคนพรรคเพื่อไทยรวมพลังได้สสสองคนและพรรคชาติพัฒนากล้าได้สสหนึ่งคนสำหรับการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างที่นำเสนอไปคือประมาณสามสิบเก้าล้านห้าแสนคนครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คะแนนนะฮะรวมนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่นำเสนอไปนะครับทีนี้นะฮะก็เป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยคะแนนรวมก็คือสิบสี่ล้านเสียงผมใช้คะแนนคร่าวๆแล้วกันนะ
ค่ะ
สามสิบเก้าคนก็คือเป็นบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์สามสิบเก้าคน
อืม ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยสิบล้านกว่าเสียงเกือบสิบเอ็ดล้านนะฮะยี่สิบเก้าคน
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาตินะครับสี่ล้านเจ็ดแสนสิบสามคน
ค่ะ
ภูมิใจไทยครับประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามคนประชาธิปัตย์ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นสาม คนพรรคประชาชาตินะฮะประมาณ
ค่ะ
หกแสนสอง คนพรรคพลังประชารัฐครับคะแนนรวม ห้าแสนสามหมื่นหนึ่ง คนพรรคเสรีรวมไทยครับคะแนนรวม สามแสนห้าหมื่นหนึ่ง คนพรรคไทยสร้างไทยคะแนนรวม สามแสนสี่หมื่นหนึ่ง คนพรรคพรรคประชาธิปไตยใหม่คะแนนรวม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง คนพรรคใหม่ครับคะแนนรวม สองแสนสี่หมื่นหนึ่ง คนพรรคชาติพัฒนากล้าคะแนนรวม สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่ง คนพรรค ท้องถิ่นไทยนะครับ
ค่ะ
คะแนนรวม สองแสนหนึ่ง คนพรรคชาติไทยพัฒนาคะแนนรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่ง คนพรรคเป็นธรรมคะแนนรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่ คนพรรคพลังสังคมใหม่คะแนนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง คนพรรคครูไทยเพื่อประชาชนคะแนนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนก็ได้หนึ่งคนนี่คือสสที่ได้มาอย่างเป็นทางการทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ